สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน วันนี้มาเรียนกับ KRUBOY ในวิชาวิทยาการคำนวณ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ การแก้ปัญหา การแก้ปัญหานะครับ แบ่งออกเป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา ขั้นตอนการแก้ปัญหา การออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหา วันนี้เรามาเรียนเรื่องการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ตัวอย่างการออกแบบบัวรดน้ำแล้วตอบคำถามดังนี้นะครับ สถานการณ์ก็คือ มะปรางต้องการรดน้ำต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้าน แต่ไม่มีบัวรดน้ำ จึงนำขวดน้ำมาออกแบบประดิษฐ์เป็นบัวรดน้ำแทน โดยการเจาะรูที่ฝาขวดน้ำประมาณ สี่ถึงห้า รู จากนั้นเติมน้ำให้เต็มขวด ปิดฝาให้แน่น แล้วนำไปใช้งาน นักเรียนลองวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ ครูจะให้เวลานักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์สักครู่เมื่อนักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์แล้วนะครับ เรามาดูคำถามกัน คำถามที่หนึ่งก็ถามว่า มะปรางกำลังทำอะไรครับ อ่า น่าจะมีคิดอยู่ในใจแล้วนะครับ เรามาดูกัน มะปรางทำอะไรครับ ต้องการรดน้ำต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะครับ นั่นคือคำตอบนะครับ สถานการณ์ที่หนึ่งก็คือมะปรางเขาทำอะไรก็คือต้องการรดน้ำต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะครับ มะปรางเจอปัญหาอะไรก็คือไม่มีบัวรดน้ำนะครับนะต่อไปคำถามที่สามมะปรางเลือกวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรครับอ่ามะปรางมีวิธีการเลือกแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาอย่างไรอ่าเรามาดูคำตอบกันนะครับนำขวดน้ำมาออกแบบประดิษฐ์เป็นบัวรดน้ำนะครับมะปรางใช้ขวดน้ำนะครับ มาออกแบบนะประดิษฐ์เป็นบัวรดน้ำต่อไปคำถามต่อไปนะครับเขาบอกว่าขั้นตอนการประดิษฐ์บัวรดน้ำจากขวดน้ำของมะปรางมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ มีขั้นตอนอย่างไรนะเอ๊ะมะปรางเขาทำยังไงนะ ประดิษฐ์บัวรดน้ำจากขวดน้ำนะครับนะคำตอบก็คือ นำขวดน้ำมาเจาะรูที่ฝาขวดประมาณ สี่ถึงห้า รู จากนั้นเติมน้ำให้เต็มขวด ปิดฝาขวดให้แน่นนะครับ นะนี่คือ คำตอบนะครับ ว่ามะปางเขาทำอะไรนะครับ ก็คือทำบัวรดน้ำนั่นเอง แล้วมีวิธีขั้นตอนการทำอย่างไรนะครับนะ คราวนี้เรามาออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาจากสถานการณ์ ของการออกแบบบัวรดน้ำก็คือสถานการณ์สถานการณ์เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือขั้นที่หนึ่ง นะครับ ต้องระบุปัญหาก่อน นะครับ ปัญหาที่มะปางเจอก็คือ มะปางต้องการ รดน้ำต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะครับ แต่อะไรครับ ไม่มีบัวรดน้ำใช่ไหมครับนะไม่มีบัวรดน้ำเพราะฉะนั้นปัญหาของเขาก็คือ เขา จะรดน้ำแต่ไม่มีบัวรดน้ำต่อไป ขั้นรวบรวมข้อมูลนะครับ ศึกษาหาวิธีนะครับ วิธีการขั้นตอนการประดิษฐ์ขวดน้ำให้แทนบัวรดน้ำนะครับ เพราะว่ามะปางไม่มีบัวรดน้ำนะครับ เขาก็เลยต้องศึกษาวิธี เมื่อเสร็จแล้ว นะครับ ขั้นวางแผนการแก้ปัญหา นะ เขา จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เขาก็ออกแบบขวดน้ำที่จะนำมาใช้ในการประดิษฐ์เป็นบัวรดน้ำนะครับนะเขาวางแผนแล้วว่า เอ๊ะเขาจะทำอย่างไรนะครับ ออกแบบขวดน้ำยังไงนะครับ ให้เป็นบัวรดน้ำเนี่ยสามารถรดน้ำได้นะครับ ต่อไปขั้นที่สี่นะครับ ขั้นแก้ปัญหาก็คือนำขวดน้ำมาประดิษฐ์นะครับ แทนบัวรดน้ำ ตามขั้นตอน อ้าว แสดงว่าจากข้อสามเขาวางแผนแล้วนะครับ เขาวางแผนแล้ว ขั้นที่สี่ก็คือขั้นแก้ปัญหาแล้วเขาเอามาทำไมครับ เอามาประดิษฐ์แล้ว นะครับ เมื่อประดิษฐ์เสร็จก็จะเป็นขั้นตอนที่ห้าครับ ขั้นตอนที่ห้าคือทดลองและประเมินผลนะครับ เขาประดิษฐ์เสร็จแล้วเขาก็มาทดลอง คำว่าทดลองก็คือนำมาใช้นั่นเองนะครับ นำมาใช้เขาก็ทำไมครับ เอาน้ำใส่ขวดปิดฝาให้แน่นนะครับ โดยที่ทำไมครับ ฝาขวดนั้นเจาะรูไว้ สี่ถึงห้า รู เขาก็นำขวดน้ำที่ประดิษฐ์เนี่ยนะครับ มา ใส่น้ำให้เต็มแล้วนำไปรดน้ำต้นไม้นะครับ อันนี้คือการ ทดสอบนะครับ ทดสอบหรือทดลองนะ หรือแล้วก็ประเมินผลว่าเอ๊ะที่ทำเนี่ยมันดีหรือเปล่า อันนี้อันนี้คือการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ คือการแก้ปัญหาเราต้องออกแบบ ขั้นตอนเนี่ยนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ การออกแบบในที่นี้บางคนอาจจะออกแบบ แตกต่างกันไปนะครับ การออกแบบเนี่ยไม่ใช่ว่า จะออกแบบได้รูปแบบเดียวนะครับ การออกแบบออกแบบได้หลายรูปแบบ แต่ขอให้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับนะขอให้ผลลัพธ์เหมือนกัน แต่ถ้าเราออกแบบหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ แบบนะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับ เลือกแบบที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดได้นะครับนะ อ่าคราวนี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับ ออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาพร้อมเสนอแนวทางการปฏิบัติและผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติและไม่ปฏิบัตินะครับเป็นแผนภาพความคิดลงในสมุดนะครับทำลงในสมุดนะครับนะอ่ะก็ดู ตัวที่หนึ่งนะครับการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาอ่าออกแบบ นักเรียนออกแบบยังไงครับ เรื่องอะไรครับนักเรียนยกตัวอย่างได้เลยนะครับนะนักเรียนยกตัวอย่างได้เลยแล้วก็สะท้อนนะครับออกมาว่าเมื่อเราออกแบบแล้วถ้าเราปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับครูย้ำอีกครั้งนะครับการออกแบบนะครับมีหลายรูปแบบซึ่ง เราสามารถออกแบบได้ตาม แนวคิดการแก้ไขปัญหาการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาของเราเองนะครับนายกมานะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรและ มีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับถ้าปฏิบัติจะเป็นอย่างไรถ้าไม่ปฏิบัติจะเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้ก็ นะครับ จบการนำเสนอหรือการสอนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับนะเรื่องเอ่อการออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกคนครับ